ไม่เอาเดี๋ยว
จะจับหนูพี่อ่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาป้อน
แม่หนูขอจับตัวพี่ไม่เอาให้ได้ไหม
เจ้าเลมอนนะคะ เจ้าตัวเล็กของบ้านนะคะ ตัวเล็กแต่กินเก่งนะคะ
แต่อย่าจับมันเยอะค่ะ
ในขณะที่ป้อนเขาจะร้องตลอดเวลา
อย่าจับแบบนั้นไว้เดี๋ยวมันตาย
ร้อง
โอ้ยมันกรอบ
ร้องกินตลอดเวลา
เสียท่า เสียท่า
เบฟไบระวังนะไบนะ มันกินอิ่มแล้วมันขี้ใส่เดี๋ยว
พี่เสียวหนูเสียตัวหนูเสียวตรงนี้
นี่
นั่นไงไป
เจ้าตัวเล็กเดี๋ยวคอยดูนะคะ
ไปไปจับมันอะไรแบบนั้นไม่เอา
ตัวนี้ปกติจะร้องไปด้วยกินไปด้วย
เอ้ยแม่มันกัดเสื้อหนู
ดูดิ กินเก่งมากเลยค่ะ
แม่มันกัดเสื้อหนูเนี่ย
เบฟอย่าไปดึงขาไปอย่าไปดึงขาเดี๋ยวขามันหัก
กินดีๆลูกกินดีๆ
ไปตกตก
มันจะที่
ไม่มีเตี้ยงอย่างเปียกนองเย็นกล้อง
แม่แกะให้หน่อยดิ
แล้วขี้ใส่คอยดู
ดูมันหนาวแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เขารู้แค่ว่าฉันเป็นพี่ของพวกแก
นี่มันหนาวด้วย
ฉันขอร้องไม่ให้เขาบอกคุณปริน
ปกติมันกินต้องมีเสียงมีอะไรมันไม่มีเสียงมันหนาวเกิน
ทำไมเรื่องของแกมันยากซับซ้อนผูกปมซ่อนเงื่อนเพิ่มขึ้นแบบนี้วะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูอ่ะ
แล้วถ้านายปรินรู้ว่าแกเป็นพี่มิตาของนิกรีน่า โอ้โห ฉันจะเป็นลมวะ
กินพวกนี้มันพวกนกมันก็จะต้องกินเช่าขายด้วย
นี่ แกต้องดึงคุณ
แล้วแม่
อืมใช่
กันมาเป็นพวก
เดี๋ยวให้ดูนะครับมีอยู่ในนี้ด้วย
หนาวหนาวปิดตาแล้วหนาวหนาวหนาว
กันให้เป็นประโยชน์ และฉันก็คิดว่าคุณกันเองก็อยากจะเป็นหมากสำหรับเกมนี้ด้วยเหมือนกัน
แม่หอมมากมากเลยนะคะ น้องก็หอมรักนะคะ
แกหมายความว่าไง ในเมื่อคุณกันเขาชอบแก
อิ่มแล้วค่ะปกติ
เนี่ยจะหลับแล้วเนี่ย
แกก็ใช้คุณกัน
ไปพอแล้ว